เอาล่ะ นี่คือลิฟต์ที่เราจะเข้าไปใช่ไหม นี่มันลิฟต์ปากนี่หว่า มันไม่เหมือนกับลิฟต์ธรรมดาเลย เอาล่ะผม ซึ่งวันนี้เรามาเล่นแบบ เฮ้ย ไฟดับ เฮ้ยเพื่อน ใครตัดไฟ มีอย่างนี้กันด้วยเหรอ นี่มันก็ให้ error ไปถึงไหนวะเนี่ย มีแบบนี้กันด้วย เอาไฟเปิดแล้ว โอเค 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 โอ้โห ตรงนี้เป็นรูปหน้าคน เอ้า ไฟดับอีกแล้ว โอ้โห ก็ดับมาเลยนักหนาวะเนี่ย ที่นี่จ่ายค่าไฟป่ะเนี่ย โอ้โห แต่ตีมันกระหล่นอย่างนี้ โอ้โห มีนี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ หน้าคุ้นๆนะเราเว้ย เอ้ย ผมเริ่มไม่ชินแล้ว นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย ครูบาดี้ ผมก็จำคุณได้ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันเริ่มมืดแล้ว เราว่าไม่ต้องรีบเข้าไปในลิฟต์ดีกว่า โอ้โห ไม่ต้องเดินเองเลย โอ้ เห็นว่านี่ด่านอะไร เอ้า เมื่อกี้เหมือนเห็น คุณนายแกนนี่ เหมือนใครสักคนหนึ่ง โอเค ไปกันก่อน ไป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  ขึ้นลิฟต์กันเว้ย เฮ้ย เพื่อนกดลิฟต์บ้างไง เอ้ย เพื่อนกดลิฟต์ยัง นี่ยังไม่ได้กดใช่ไหม เพื่อน กดลิฟต์แล้ว กดลิฟต์ แงก โอ้ ลิฟต์เปิดแล้ว ลิฟต์เปิดแล้ว เฮ้ย นี่มาทางรถไฟใช่ไหม ใช่ ทางอะไรอะ เดินไปก่อน ใช่ ทางอะไร เดินไปก่อน ไปดู ไปดู ทางว่างเปล่า ไปนั่นก็ไม่มีละอะไรหรอกมั้ง มันคืออะไรกันแน่ เฮ้ย นี่มัน boom box นี่หว่า ถ้าเป็น boom box มันพังนี่ โอ้โห การ์ตูน การ์ตูนแคทแมวสีรุ้ง เฮ้ย มันมีช็อปตรงนี้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยว ไฟฉาย โอ้โห ไม่ใช่สิ นี่ไงไฟฉาย โอ้โห มืดอยู่พอดี ข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ Robux นะครับผม <laughs> อะไรเนี่ย จรวด 20 24 Robux อันนี้ก็โล่ป้องกัน 29 Robux ผมก็อยากซื้อนะ อันนี้คือที่เติมเงินใช่ไหม โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมเข้าไปรอบนึงก่อนแล้วกันนะ ใช่ แต่ว่า Robux ยังไม่เติมนะผม โอ้ มาแล้ว โอ้โห เข้ากับจังหวะพอดีเลย เพื่อน เรามีไฟอยู่นะ เราก็เผานาย ถ้าไก่มันปิ้งย่าง โอ้โห เฮ้ย นี่มันเอเลี่ยนนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ไหมเนี่ย เออใช่แน่เออใช่แน่เลย นี่เราไม่ได้เล่นแบบเอเรีย51อยู่ใช่ไหม ไม่ครับผม เฮ้ยบ้านมันคนละเกมกันละ มันคนละเกมกันหรือเปล่าเฮ้ยนายนี่มันเล่นปีสิงนะ ไปที่เกมเอเรีย51ดิ อยู่ว่าเขาโดนไล่ออกไปเว้ยโอ้โหไม่ใช่แล้วโอ้โหไม่ใช่แล้ว มันโหดกว่าอีกโอ้โห อัปเกรดใหม่แต่เป็นลินจาคามูระ โอ้คนวิ่งหนีแล้ว เดี๋ยวแล้วมาแล้วไม่รู้ เข้าลิฟต์ก่อน โอ้โหมากันเพียบเดี๋ยวกันนะ เฮ้ยคนเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ลงกัน จุกมันลบจุกมันลบถูกนี้หัวโอ้ยเดี๋ยวแอะ พอดีกันเลย อ่ะเรียบร้อย <laughs> ผมน่าซื้อจรวดไปเลยผม <laughs> แล้วก็ซื้ออันนี้แหละไปซื้อกัน แต่ว่าอย่าไปเติมผมในของจริงอย่าไปเติมนะผมข้ามดีกว่าอย่าไปเติมนะผมอ่ะเรียบร้อยสุดยอด เติมได้ละ แล้วไหนอ่ะ ต้อง respawn ก่อนเนาะ respawn ก่อนใช่ไหมใช่มาแล้วจรวดนี่จรวดใช้ยังไงอ่ะ เอ้าไม่เห็นกดแล้วโอ้โห จรวดมาแล้วครับ เออ ไอ้แหละโลดมันก่อน โอ้โห infinite ไปเลยครับจรวด เราไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โห นี่มัน เดี๋ยวโลดมันกันเอ้า นี่มันจบเกมไวจังเลยเนี่ยเอาล่ะครับโลดมันกันมาก่อนนะผม โลดมันกันมา นี่คือพลังแห่ง Robux โอ้โห นี่หลังจะไปใช้เปลืองครับผมซื้อ Robux เนี่ย มันต้องระดับพรีเมียม โอ้ย ซื้อ Robux เนี่ยไม่ต้องระดับพรีเมียมเท่านั้นนะผม ใช่แล้วล่ะ แต่ว่าของจริงอย่าไปเติมนะ ใจผมมันเปลืองตังค์ครับผม เออใช่ เออใช่นี่มันวันตรุษจีนใช่ไหมใช่นี่มันตรุษจีนซึ่งก็ไม่ต้องเอาเงินที่โอ้โหคือมันสูงมากๆโอ้โหจรวดนี่โคตรดีอ่ะ ไม่เปลือง Robux ไม่เปลือง Robux วิว โอ้ไป โอ้โหจรวดนี่มัน จริงๆเลยนะน่ะ มาโลนั่นกันดูดิว่าฆ่าได้ไหม อย่างกับอินฟินิเฮ้ยนี่ ก็ยังตายเหมือนเดิม จรวดก็อยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนเจ็บจรวดเลยได้ปะ ใช่ เพื่อนนั่นมันจรวดของเรา ไม่ห้ามเจ็บไปเด็ดขาดวิวบอกจรวดไป เอา ทำไมรถนี่ปล่อยไม่ได้เอา เข้าลิฟต์แล้ว เอา ดีมันเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป เอาเดี๋ยวเอา จบแล้วโอเค รอลิฟต์ข้างหน้าต่อไป ว้าว โอ้โหบอกเลย จรวดอันนี้ ถูก และแถม ยังดีอีกด้วย เอาบ้านน้ำตายทำไมอ่ะโอ้โหนายกลัวสินะ มันต้องกระดับแล้ว เอ้ยมาแล้วอาโร่นึงกันไว้ก่อน มา ใครก็มาก็มานี่มันคุกนี่นะ นี่คืออะไรไม่รู้ กระดึง รอนังกันกระลำใจจ้ะ แล้วก่อน รอด้วยกันนะ เฮ้ยนี่มันมีอะไร ผู้ใจเดี๋ยว มันมืดมันมืดมันมืดหรือมัน ไม่เป็นไร เรามีโล่ป้องกันอยู่ เฮ้ยโล่หนึ่งกันสามารถช่วยเราได้ เพราะว่านี่คือ ของที่คือจะช่วยเราเว้ย น้ำมันใครกันนะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาแล้วละไม่เป็นไรกันเราไม่รู้ต้องกันดู มาสิพวก ฉันมีโล่นั่นกัน แห่งพระเจ้า ฉันมีพลังแห่งพระเจ้านายเข้ามาเลย ว้ายว้ายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพลังหมด เดี๋ยวพลังหมด พลังหมดแล้ว โอ้โหมันหมดเร็วจังเลยอะหมดโคตรเร็ว เฮ้ยนี่มันฟานแอฟฟิดี้นี่หว่า นี่คือรวมทุกอย่างมาเลยเอ้าพิกกี้ก็มา โอ้โห มากับทุกอย่าง เดี๋ยวผมลองซื้อนี่ดูแล้วกันนะคะ แต่ เงินผมเยอะละ โอ้โหพลังโซนิก ดูทุกคนดูบนดิ้งโอ้โหพลังโซนิก เอาแล้วครับผมแล้วก็ต้องขอจบคลิปนี้กันเป็นเท่านี้ก่อนนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมเอาเสียดายมีแค่เต้นแบบนี้ก็ตลากันผมบ๊ายบาย ลองเข้าลิฟต์มาดิว่าครั้งนี้มันก็เจออะไร อะชวบ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มัน SCP ด้วยว่ะ เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ เสียดายว่าตัวอะไรวะเนี่ยโอ้น่าดู โอ้โหน่าได้ลงละ ไม่แน่ไปแย่มันเลย